ส่วนกรณีที่คนไทย เจ็ด คนหนึ่งในนั้นเป็นสสประชาธิปัตย์พนิชวิกิตเศรษฐ์ถูกทางการกัมพูชาจับกุมตัวไปนั้นนะครับรวมถึงจุดที่ถูกจับกุมตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่กำลังต้องได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นพื้นที่ของไทยหรือของกัมพูชากันแน่อย่างไรก็ตามครับวันนี้ทางกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดสระแก้วและยืนยันว่าจะเข้าพิสูจน์ยังจุดที่เจ็ดคนไทยนั้นถูกจับกุมตัวครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเองระบุนะครับว่าอาจจะยินยอมให้ตัวแทนเข้าไปในพื้นที่เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติประมาณ สองร้อย คนเดินทางออกจากลานหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเดินทางไปยังบริเวณเขตแดนที่ สี่สิบหก ซึ่งเป็นเขตแดนไทยกัมพูชาถนนศรีเพนอำเภอโคกสูงเพื่อพิสูจน์จุดที่คนไทยทั้งเจ็ดคนถูกทหารกัมพูชาควบคุมตัวโดยเบื้องต้นแกนนำระบุว่าจะมีการส่งตัวแทนเข้าไปพิสูจน์ในเรื่องดังกล่าวเท่านั้นครับ
ล่าสุดนะคะ เครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็ได้ถูกทหารพรานสกัดอยู่ที่ด่านตชดกองร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาของทั้งสองฝ่าย โดยพลตรีวลิตโรจนภักดีผู้บังคับการกองกำลังบุรพาก็เปิดเผยนะคะ ว่าจะพาแกนนำเข้าไปยังหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก ที่กองกำลังบุรพากำหนดพื้นที่เองเท่านั้นนะคะ ส่วนทางด้านของนายสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ระบุว่าแกนนำเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติผิดนัดเจรจาค่ะ พร้อมกับยืนยันว่าจะให้ตัวแทนบางส่วนเข้าไปเท่านั้น โดยทางจังหวัดก็มีการประสานกับกองกำลังบุรพาในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย และเน้นความปลอดภัยทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งทางจังหวัดก็มีการประสานกับทางกัมพูชาตลอดเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจอันดีค่ะ
ครับขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโคกสูงที่คัดค้านการมาชุมนุมดังกล่าวของเครือข่ายประชาชนหัวใจเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาตินะครับซึ่งล่าสุดนั้นได้เคลื่อนขบวนมาประจันหน้ากับกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติที่บริเวณด่านตชดกองร้อยหนึ่งสองหกพร้อมกับนำรถบรรทุกสิบล้อมาปิดเส้นทางเพื่อป้องกันไม่ให้เดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนด้านถนนศรีเพน ส่วนที่บริเวณสี่แยกโคกสูงก็มีการนำรถบรรทุกมาปิดช่องทางเช่นเดียวกันครับซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจากันและยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นโดยมีกำลังทหารตำรวจจำนวนหนึ่งกองร้อยคอยควบคุมสถานการณ์ครับ
ค่ะ